หนทางบนนี้วิวดีขนาดพี่น้องเลย บ่มีคนพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะสบายยามบ่าย คลิปนี้สิพาพี่น้อง ไปเลาะไปเที่ยวน้ำตกเนาะตามคำเรียกร้องของ FC เพิ่นแนะนำมาว่าให้บ่าวสอนไป ถ่ายน้ำตกมาให้เบิ่งแน่เนาะ มื้อนี้มีโอกาสดีบ่าวสอนก็เลยสิพาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยว น้ำตกตาดอยู่ Thakhek แขวงคำม่วนเฮานี่ล่ะพี่น้องเลยเนาะน้ำตกตาดเหี้ยเข้าไปทางบ้านปากซอง นาเส อยู่ทางบ้านนาสะอาด แถวทางดงกระแสนพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้กำลังสิเดินทางออกไปเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ ตอนเช้ามีฝนตกพี่น้องตอนบ่ายมาก็มีแดดออก โอเคเนาะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮา ไปเลาะไปเที่ยว น้ำตกตาดเหี้ยกันเลยเนาะตอนนี้บ่าวสอนจะอยู่ที่บ้านนาสะอาดเนาะ สำหรับทางเข้าน้ำตกแม่นจะมีจะอยู่ทาง แยกบ้านนาสะอาดนี่พี่น้อง เข้าไปประมาณ 10 กิโลเมตรเนาะก็สิฮอดน้ำตก ก็บ่ไกลปานใด เป็นน้ำตกประจำ ท้องถิ่นเนาะส่วนหลายคนก็จะบ่ค่อยรู้จัก จะมีแต่คนท้องถิ่นแถวนี้รู้จักเนาะ แต่ก็สิมีน้ำ เฉพาะยามฝนพี่น้องยามแล้งบ่มีน้ำเนาะแต่ยังบ่ทันได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ยังเป็นทางการเนาะ อันนี้เป็นทางแยกเข้าเนาะนี่ จะเป็นทางดินแดงพี่น้อง เข้าไปประมาณ10 กิโลเมตรเนาะ หรือว่า10 กว่ากิโลเมตร สอนครับบ่แน่ใจ เข้าไปในนี้ก็สิมีหลายบ้านเนาะ มีหลายบ้านพี่น้องเลย แต่ก็สิมี ให้มีส่วนของ พี่น้องชาวบ้านแถวนี้เนาะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสองข้างทางพี่น้องเลย งามขนาด ปกคลุมไปด้วย ต้นไม้ ใบหญ้า ถนนหนทางก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นยามฝนแน่ บางบ่อนก็มีขุมเนาะ มีน้ำท่วมขัง ยามแล้งไปมาสะดวกอยู่เนาะ สำหรับตาดเหี้ยก็เหมาะสมเนาะแก่ การไปพักผ่อนหย่อนอารมณ์เนาะยามวันพักวัน ผ่อนพี่น้องไปกินข้าวป่าเนาะไปแกงหน่อไม้เนาะ แต่ละมื้อแต่ละอาทิตย์ก็ มีคนในท้องถิ่นแถวนี้แหละพากันไปเลาะไปเล่นเนาะมีผู้บ่าวผู้สาวเนาะบางเทื่อก็ไปเป็น แบบครอบครัวก็มีพี่น้องเลย ให้พี่น้องเราเบิ่งวิว ทิวทัศน์ธรรมชาติสองภาคทางไป ก่อนที่จะฮอด น้ำตกตาดเหี้ยเนาะคือสองภาคทางนี่ก็สิมี ให้มีสวนของพี่น้องเนาะแถวนี้ มีสวนยางพารา มีสวนกล้วยสวนอ้อยสวนมันพี่น้องเอ้ย บริเวณนี้เขาเจ้าเฮ็ด กสิกรรม หรือว่าเฮ็ดเกษตรเนาะ ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ ฝนตกเมื่อเช้านี่เห็นทางมืดเนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ วันนี้ก็มาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้ำตกตาดเหี้ยก็ อยู่บ่ไกลจาก เพื่อนของบ่าวสอนพ่อบ้านใดเนาะ ขี่รถไปก็สิประมาณ20 นาทีฮอด อันนี้เป็นสวนมัน สวนมันต้นเนาะ เจ้าปลูกมันต้นขายพี่น้องเอ้ย นี่เป็นรถไถนาของพี่น้องชาวบ้านแถวนี้เขาเจ้าไปให้เนาะ ไปให้ไปสวน บรรยากาศบ่อนนี้ดีดีพี่น้องเอ้ย โอ้ทางบ่อยากดีปานใดพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ ทางมืดเนาะ ทางข้างของบ่าวซอนนี่ เป็นสวนอ้อยพี่น้องเอ้ย เจ้าปลูกอ้อยส่งเข้าโรงงานน้ำตาล นี่เจ้าปลูกอ้อยสวนอ้อย ฮอดนี้ก็สิมี บ้านคนพี่น้องเอ้ย สูบลมให้แน่
ไปไหน
ไปทางไหนวะเนี่ย
บ่
ไปเที่ยวไป
เที่ยวได้จ้ะ
ตาดเลยนะ
ฮะ
น้ำตกตาด
เที่ยวตาดโอ้คือ
มีคนไปหลายอยู่วะ
ผมคนได้แล้วมันน้ำมันยังมันน้ำมันอยากเบิดแล้วบ่
ยังนะ
มีอยู่มันหามันยานบ่หลายติ
น้ำมันหลายน้ำใหม่ ฝนไม่ตก
งานหลายเนาะนี่เนาะ
บ่ได้เฮ็ดอยู่
ตัว มีฮอนรถจกเหรอ
บ่เลยค่ากับข้าว
ดีแล้วดีแล้ว น้ำบ่หลายวะ
น้ำบ่หลายปานใด
หน่อยเดียว
อ๋อมีหมู่ไปฮะเขา โทรหา
เออ
อยากไปเลาะเบิ่ง
แม่นติ
ผู้ใดก็เป็นวัด
ติดโคเป็นโควิดบ่จัก
มันบ่แม่นดอก
ฮะ
บ่แม่นดอก
นั่นแหละว่าไผติดเข้าเฮือนได้ก็เบิดเฮือน
บ่แม่นดอก
เป็นวิทย์แล้วก็แล้ว เป็นวิทย์
หับงานดูๆนี่เนาะช่วงนี้เนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
งานแปลงรถกลางป่า
สมอยู่ในป่า
อันนี้บ้านยังก็
ฮะ
บ้านยังก็นี่
มันซ่อนเนี่ย
บ้านซอน
มันซ่อน
อันนี้ร้านแปลงรถอยู่กลางป่าเนาะ อันนี้เจ้าของร้านนี่ บริการไปไกลมาแถวนี้ก็ มาใช้บริการเพิ่นได้
มาแวะ มาแวะใส่บริการเด้อ
ประสบการณ์สูงผู้นี้ จบมาจากผู้เบี้ยไมนิ่งบ่
อืม
<laughs> ไปก่อน
เออดี
ไปเบิ่งก่อนสิมีคนอยู่บ่
อืม
รถจกก็แปลงได้เนาะ
ได้
โอ้ทุกชนิดเลยรถนี่เพิ่นแปลงได้หมดเลย
ได้ได้เงิน
รถจักรก็แปลงได้ แปลงฮอดจักรตัดหญ้าโห
อืม คนกับแป้ง
คนก็แปลงอีก
เป็นเช้าแล้ว
<laughs> คนก็แปลงได้ ไปละซะไปก่อน
เออ
อันนี้บ้านเชียงซ้อนพี่น้องเลย ใกล้ครับ บ้านนาสะอาด เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะ อ๋อนี่จะมีธงนาเนาะ ธงนาบ้านซ้อนพี่น้อง เส้นทางเส้นนี้เนาะทะลุฮอดเมืองมหาไซ แต่ว่าจะเป็นทางนี่แหละทางแบบนี้แหละ ถ้าว่ามีทางปูยางสบายเลยพี่น้องเลย วิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยสดงดงามเนาะทางนี้ก็งามเหมือนกันพี่น้องเลย เข้าหน้ากำลังเขียวงาม เป็นตาสะอ่อนพี่น้อง บริเวณนี้เขาจะปลูกไม้วิกพี่น้อง อันนี้เป็นสวนไม้วิก ของสาวบ้านซ่อน เส้นทางเส้นนี้แมน น้ำตกตาดเฮีย ไปทางเส้นนี้เลยเนาะภูเขียวพี่น้อง ทิวทัศน์ธรรมชาติพี่น้องเลยที่ทางหน้าแมนภูเขาหินปูนเนาะ ภูเขาหินปูน แล้วก็มีสวนยางพารา สุดสายหูสายตาเลยพี่น้องเลย บ่อนนี้ธรรมชาติงามจริง ใกล้สิฮอดบ้านซอน้ำตกตาดแล้วพี่น้องอีกจักหน่อย แล้วพี่น้องน้ำตกตาดเหี้ย ทางเข้าแม่นอยู่ทางเบื้องซ้ายมือพี่น้องเนาะ นี่เป็นทางเข้าไปลิ้นน้ำตกตาดพี่น้อง บ่ว่ามื้อนี้สิมีคนมาลิ้นหลายบ่เนาะ เบิ่งคือบ่มีฮอยรถ เข้าไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง บรรยากาศข้างในสิเป็นอะไร อ๋อ เงียบเลยวะ เอ้ยบรรยากาศบริเวณเนาะ เดินของน้ำตก บ่มีคนพี่น้อง บ่มีคนจักคน โอ้ เอาเลยบ่มีคนจักคนบาด บ่มีคนจักคนพี่น้องมีบ่าวสอนคนเดียว โอ้มื้อนี้คือแปลกครับมื้อนี้วันเสาร์เลยบ่มีคนจักคน อาจจะเป็นย้อนน้ำบ่หลายเนาะ น้ำบ่หลายเขาเจ้าก็เลยบ่มาเล่น ช่วงน้ำหลายบ่าวสอนเพิ่น บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะบรรยากาศ น้ำตกก็สิประมาณนี้เนาะมีโงนหินมีโขดหิน มีน้ำไหลลงไปทางลุ่มเนาะ น้ำใสอยู่แล้วพี่น้องเลย น้ำบ่อยากลายแล้วเนาะ โอ้ บ่มีไผมาเล่นเลยพี่น้องเลย น้ำมันอยากแห้งแล้ว นี่เป็นบ่อน้ำตก น้ำมันอยากแห้งแล้วพี่น้องเลย น้ำบ่หลายแล้ว บางส่วนเคยมาสองเทื่อเนาะน้ำจะไหลกว่านี้ ทางลมสามารถโดดได้เนาะ สามารถโดด แต่เทิงนี้ลงไปเป็นลมได้เนาะ นี่พี่น้อง อ๋อ น้ำอยากแห้งเนาะ น้ำบ่หลาย เลยบ่มีคนมาเล่น งามงามงาม งามพี่น้องเลย ลงไปด้านลมมา น้ำใสขนาดพี่น้องเลย ปกติจะมีวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นผู้บ่าวผู้สาวพากันมาเล่น มาโตนอยู่นี่ บ่ได้ขาด แต่มื้อนี้แปลกถ้าบ่มีคนมาจักคน หรือว่าเขาเจ้ามาตอนเช้าบ่ตอนนี้บาวสอน มาตอนบ่ายเนาะ บ่าย 3 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศน้ำตกก็ประมาณนี้เนาะ ผ่านน้ำลายเนี่ยงามพี่น้อง อ๋อน้ำบ่หลายพี่น้องเอ้ย สมพอแล้วบ่มีคนมาเล่นนะ ทางลุ่มมีแต่โงนหินเนาะ งามงามพี่น้องบรรยากาศ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะ อยู่ที่น้ำตกตาดเหี้ย บ้านซ่อน น้ำตก น้ำบ่หลายปานใด บ่มีคนก็ย่าเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง วิวทิวทัศน์ธรรมชาติก็พอเนาะ งามขนาดเลย น้ำตกตาด เหี้ย ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวสอนจะมาสองเทื่อ ปกติคนจะหลายกว่านี้เนาะ คนจะเต็มแถวนี้ แต่มื้อนี้บ่มีคนจักคน โอ้บ่าวสอนคิดว่า สิมีคนมาเล่นมาเที่ยวเต็มอยู่นี่เนาะ มาเห็นตัวจริงบ่มีจักคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ อยู่ที่น้ำตกตาดเหี้ย บ้านซ่อน เมืองท่าแขกหรือว่าเมืองมหาไซล่ะบ่าวสอนบ่แน่ใจน่าจะเป็นเมืองท่าแขก คนขายเครื่องก็บ่มี ปกติจะมีคนขายเครื่อง ขายเครื่องดื่มขายอาหารอยู่นี่ แต่ว่ามื้อนี้บ่มี เขาเจ้าบ่มา มีแต่รถจักรบ่าวสอนคนเดียว <laughs> โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่ น้ำตกตาดเหี้ย มาบ่เห็นไผจักคน <laughs> สำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีคนมาเที่ยวก็ย่าเนาะ ในเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติแล้วก็พอ สำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนสิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกคนที่ตามชมมาตลอด สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวสอนด้วยเนาะ สวัสดี